สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆนะครับ วันนี้ครูอันขออนุญาตลาอีกแล้วนะครับครูอันเสียงไปแล้วครับ <coughs> วันนี้นะครับครูอันจะมาอธิบายใบงานนะครับ ผมของหน้าที่ 18 นะครับ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะครับ กากบาททับภาพที่ไม่ควรปฏิบัติ และกาถูกนะครับ ติ๊กถูกภาพที่ควรปฏิบัติครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามีภาพอะไรบ้างครับ ภาพแรกนะครับ เปิดหนังสืออย่างเบามือ ใช้เสร็จเก็บเข้าที่เด็กๆคิดว่า เหมาะสมไหมครับ หรือสมควรปฏิบัติไหมที่เวลาอ่านหนังสือเสร็จแล้วเราเอาเก็บเข้าที่ เหมาะสมใช่ไหมครับถ้าเหมาะสมก็ให้เด็กๆกาถูกครับ กาถูกอย่างนี้นะครับ ทำได้นะครับเด็กๆต่อไปนะครับ ฉีกหนังสือมาพับเล่น ใช้เสร็จไม่เก็บเข้าที่หนังสือเรียนของเราเนี่ยครับเราฉีกได้ไหมครับเด็กๆ ฉีกไม่ได้ใช่ไหมหนังสือเรามีไว้อ่านนะครับแล้วเห็นไหมเขาบอกว่าใช้เสร็จแล้วไม่เก็บเข้าที่ด้วยแบบนี้น่ารักไหมไม่น่ารักเลยใช่ไหมครับ ให้เด็กๆทำไมครับ กาถูกหรือกาผิด กาผิดนะครับผมหรือกากบาทนะครับ กากบาทนะ ต่อไปครับ ใช้เสร็จไม่กดน้ำล้างแล้วเดินหนีไปเวลาเราเข้าห้องส้วมเนี่ย เราใช้เสร็จแล้วเราต้องกดน้ำด้วยใช่ไหมครับผมถ้าคนอื่นมาใช้ต่อเนี่ย ก็จะ ใช่ไหมครับ สกปรกใช่ไหมเพราะเราไม่ยอมกดน้ำไว้แบบนี้ดีไหมครับผม ไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องกา ผิดหรือกากบาทนะครับ ต่อไปนะครับ ใช้เสร็จกดน้ำล้างให้สะอาด อันนี้สมควรปฏิบัติไหมครับผมสมควรใช่ไหมเพราะเวลาเราเข้าน้ำเสร็จแล้วเราก็ต้องกดน้ำทุกครั้งนะครับผมเพื่อไม่ให้มีเชื้อโรคนะครับต้องกาถูกต้องนะครับผมกาถูกต้องนะ ไปต่อไปเลยนะครับ เขาบอกว่าให้เด็กๆกาผิดภาพที่ไม่ควรทำ และกาถูกเห็นไหมครับกาถูกสิ่งที่นักเรียนควรทำนะครับในช่องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมเลยนะหน้าที่19แล้วนะครับ ดูข้อ1นะครับ เห็นไหมมีถังขยะอยู่แล้วเขาบอกว่าแยกขยะให้ถูกถังเห็นไหมครับแบบนี้สมควรทำไหมครับ สมควรทำใช่ไหมครับผมก็กาถูกเลยครับ ข้อ2นะครับผมใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก อันนี้ดีไหมครับเด็กๆใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกดีไหมดีใช่ไหมครับเพราะว่าช่วยทำไมครับช่วยลดโลกร้อนใช่ไหมไม่ใช้ถุงพลาสติกใช่ไหมครับเพราะถุงพลาสติกทำไม ย่อยสลายได้ยากนะครับผม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องกาถูกเหมือนกันนะครับ กาถูกเหมือนกันนะ ต่อไปข้อ3นะครับ ปลูกป่า ปลูกป่าก็เหมือนกันเป็นการรักโลกอย่างนึงนะครับคือปลูกป่าก็คือปลูกต้นไม้รักธรรมชาติใช่ไหมครับผม พอเรามีต้นไม้มีป่าที่ดีเราก็จะทำไมครับมีอากาศที่บริสุทธิ์ร่มรื่นใช่ไหมครับต้นไม้ให้ความร่มรื่นกับเรานะครับ กาอะไรครับกาถูกต้องนะครับ ต่อไปข้อ4นะครับผม เปิดน้ำขณะแปรงฟัน เด็กๆคิดว่าเป็นไงบ้างครับ สมควรทำไหมเอ่ย ไม่สมควรทำเพราะทำไมครับการที่เราเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ยทำไม มันจะสิ้นเปลืองน้ำใช่ไหมครับผมให้เราแปรงเสร็จแล้วแล้วเราค่อยเปิดน้ำนะครับ ข้อนี้สมควรทำไหมครับผมไม่สมควรทำเพราะฉะนั้นกาอะไรครับกาผิดนะครับ ต่อไปนะครับ เขาบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยทิ้งขยะลงแม่น้ำ ทิ้งขยะลงแม่น้ำได้ไหมครับเด็กๆได้ไหมเอ่ยไม่ได้เพราะทำไมครับขยะจะทำให้แม่น้ำทำไม ให้แม่น้ำสกปรกน้ำไม่สะอาดใช่ไหมครับผมแบบนี้สมควรทำไหมเอ่ย ไม่สมควรทำเพราะฉะนั้นแล้วกาผิดนะครับหรือกากบาทนะ เดี๋ยวเราไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ <coughs> ไปหน้าที่20กันเลยนะครับเด็กๆ ข้อนี้นะครับข้อที่6นะเขาถามว่าภาพใดคือภาพลุงกินน้ำ ภาพใดคือภาพลุงกินน้ำนะครับกอไก่แผ่นดินไหว ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ ต่อไป ภาพขอไข่ ใช่ไหมเอ่ย ใช่ใช่ไหมครับผมก็ให้เด็กๆทำไมครับ ให้เด็กๆนะครับผมกากบาทที่ขอไข่นะครับ กากบาทที่ขอไข่เลยนะเลือกนะครับ เลือกขอไข่แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะครับผมระบายสีลุ้งมีกี่สีครับผมลุ้งมี7สีก็ระบายไป7สีเลยนะครับโอเคไหมต่อไปข้างล่างนะครับผมจงใส่ตัวเลข1 2 3 4ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เพดดี้ก็ แปลว่านาข้าวนะครับ เรามาดูครับว่ามีรูปอะไรบ้างมีไถนา มีเกี่ยวข้าวมีสีข้าวแล้วก็มีดำนานะครับผม ขวัญลืมลบนะครับแป๊บนึงนะครับ ขั้นตอนแรกของการปลูกข้าวนะครับผมก็ต้องไถนาก่อนนะครับต้องไถนาก่อนนะไถนาก่อน ไถนาเพื่อเตรียมที่จะลงปลูกข้าวนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อไถนาเสร็จแล้วนะครับก็ให้เด็กๆทำไมครับ ปลูกข้าวนะครับหรือว่าดำนานั่นเองก็คือข้อ2ครับ อันนี้นะครับหมายเลข2ตรงนี้นะนั่นคือดำนานะครับก็คือการลง ข้าวนะครับผมต่อไปนะครับ เมื่อข้าวโตแล้วก็ต้องทำไมครับผมเมื่อข้าวโตเป็นเมล็ดแล้วนะครับก็ต้องเกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าวหมายเลข3นะ เมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาข้าวไปทำอะไรครับ เอาข้าวไปสีเป็นเมล็ดเมล็ดนะครับผมก็คือข้อนี้ครับหมายเลข4ครับผม ทำได้ไหมครับเด็กๆสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ